เด็กชายยากจนเพียงคนเดียวกลับเห็นความจริงที่ผู้ใหญ่ทั้งห้องพยายามซ่อน ทุกลมหายใจของเขาคือเสี้ยววินาทีระหว่างชีวิตและความมืดที่ไม่มีใครกล้าสบตาเด็กชายยากจนช่วยชีวิตเศรษฐีนีจากเข็มพิษมรณะ แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องลอดผ่านหน้าต่างเก่าในตึกผู้ป่วย อากาศเย็นเฉียบลอยปะทะผิวเด็กชาย เสื้อผ้าที่เปียกชื้นแนบตัว กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงจนแสบจมูก เสียงฝีเท้าพยาบาลก้องสะท้อนตามทางเดิน เด็กชายหยุดหายใจชั่วขณะ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดจากอก เขามองเห็นหญิงสาวในชุดผู้ป่วยนั่งบนเตียง ใบหน้าซีดขาว รอยช้ำม่วงคล้ำที่แก้มเด่นชัด ดวงตาเธอสั่นไหวด้วยความหวาดกลัว ข้างเธอมีชายแต่งตัวดียืนยิ้มจาง รอยยิ้มที่เหมือนซ่อนอะไรไว้ แสงจากโคมพดาวสะท้อนสันกรามของเขาอย่างเย็นชา เด็กชายก้าวเข้ามาช้าๆ เท้าของเขาเปียกน้ำทิ้งรอยตามพื้นห้อง มือสั่นเล็กน้อย แต่สายตาแน่วแน่ พยาบาลยกเข็มฉีดยาขึ้น ของเหลวสีใสสะท้อนกับแสง เสียงกดลูกสูบเบาๆทำให้เด็กชายขนลุก กลิ่นยาในเข็มแรงจนแทงขึ้นสมอง เหมือนกลิ่นโลหะคมผสมความขม หญิงสาวบนเตียงเบิกตากว้างขึ้นเล็กน้อย ราวกับรู้สึกถึงบางสิ่งผิดปกติ เด็กชายเห็นเงาเล็กๆที่ปลายเข็ม เงาที่ไม่เหมือนของยาธรรมดา ลมหายใจติดขัด ความกลัวพุ่งขึ้นทันที เขารีบตะโกนเสียงดัง เสียงแตกพร่าเพราะวิ่งมาตลอดทาง ทั้งตัวสั่นไปหมด แต่เสียงนั้นดังพอที่จะทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง สายตานางพยาบาลหันมาทันที ชายแต่งตัวดียืนชะงัก หญิงบนเตียงเผลอจับผ้าห่มแน่นขึ้น แสงจากหน้าต่างขยับตามแรงลม เงาผ่านบนใบหน้าแต่ละคน บรรยากาศอัดแน่นด้วยความตึงเครียด เด็กชายมองเข็มในมือพยาบาลไม่กระพริบตา ภาพในความทรงจำผุดขึ้นชัดเจน กลิ่นแบบเดียวกันนี้ เขาเคยได้กลิ่นเมื่อวันที่เพื่อนบ้านล้มลงโดยไม่ทันรู้ตัว เขารู้ทันทีว่าไม่ใช่ยารักษา มันคือบางสิ่งที่อันตรายกว่านั้น เขาก้าวเข้าไปอีกหนึ่งก้าว ลมหายใจหอบ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ในวินาทีนั้น เขาเห็นประกายความสับสนในดวงตาพยาบาล เห็นรอยยิ้มบางๆของชายชุดดีที่เริ่มหายไป และได้ยินเสียงเตียงผู้ป่วยสั่นเบาๆจากมือหญิงสาวที่กำลังหวาดกลัวมากขึ้นทุกที ก่อนที่เขาจะพูดคำต่อไป เงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังชายคนนั้น เงาที่ไม่ควรปรากฏในห้องผู้ป่วยธรรมดาแบบนี้เงานั้นยาวผิดธรรมชาติ เคลื่อนช้าแต่มั่นคง ราวกับตั้งใจมุ่งหน้าไปยังเตียงผู้ป่วยโดยเฉพาะ เด็กชายไม่ละสายตา ขนลุกซู่ตั้งแต่ต้นคอถึงแผ่นหลัง อากาศในห้องเหมือนเย็นลงทันที ลมหายใจของเขากลายเป็นไอจางๆชายแต่งตัวดีขยับตัวเล็กน้อย เหมือนรู้สึกถึงบางอย่างด้านหลัง แต่เขาไม่ยอมหันไปมอง ราวกับไม่อยากรับรู้ความจริงนั้น หญิงบนเตียงตัวสั่น ดวงตากลอกไปทางเงาที่กำลังขยายตัวบนผนัง ริมฝีปากเธอเปิดออกนิดหนึ่ง เหมือนอยากพูดแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา พยาบาลกำเข็มแน่นขึ้น สีหน้าเริ่มแข็ง ปลายนิ้วที่จับเข็มสั่นเบาๆของเหลวในกระบอกไหลขึ้นลงตามแรงมือที่ไม่มั่นคง เด็กชายกลืนน้ำลายยากลำบาก เสียงดังในคอจนเขาเองตกใจ ขยับเข้าใกล้ ทุกประสาทสัมผัสเตือนว่าอันตรายกำลังเข้ามาใกล้ขึ้นทุกวินาที แสงสะท้อนบนปลายเข็มเปลี่ยนไปเล็กน้อย ราวกับเคลือบด้วยอะไรบางอย่าง ไม่ใช่แสงของยา แต่เหมือนแสงของพิษที่กำลังรอทำงาน เงาหลังชายชุดดีเคลื่อนใกล้ขึ้น มันเลื้อยตามพื้นเหมือนควันสีดำเย็นเยียบจนทำให้ผู้ที่อยู่ใกล้รู้สึกเหมือนเท้าจมหายไปในน้ำแข็ง ชายคนนั้นหายใจแรงขึ้น มุมปากที่เคยยิ้มเริ่มกระตุก เหงื่อเม็ดเล็กผุดขึ้นบนขมับ แต่เขายังฝืนยืนเฉย เหมือนพยายามปกปิดอะไรบางอย่าง หญิงบนเตียงหลับตาแน่น มือกำผ้าห่มจนข้อขาว เสียงเครื่องวัดชีพจรดังถี่ขึ้นเรื่อยๆดังจนเหมือนก้องทั่วห้องทั้งห้อง เด็กชายขยับปาก พยายามเปล่งเสียง แต่คอเขาเหมือนถูกบีบด้วยความกลัว ขณะเดียวกัน เงาดำใต้ชายคนนั้นหยุดเคลื่อน พองตัวเล็กน้อย เหมือนกำลังเตรียมโจมตีบางสิ่ง แล้วเสียงคล้ายลมหายใจที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ดังขึ้นช้าช้า ยาว ต่ำ และเย็นเฉียบจนเลือดในกายเด็กชายแทบจะหยุดไหล ทุกคนในห้องนิ่ง และในความเงียบงันนั้น ปลายเข็มในมือพยาบาลค่อยๆขยับ เหมือนมีแรงบางอย่างชี้นำให้มันเข้าใกล้ผิวของหญิงสาวมากขึ้นทุกทีปลายเข็มค่อยๆลดระดับลง เหมือนแรงที่ผลักมันมาจากด้านหลัง ไม่ใช่จากมือพยาบาลเอง เด็กชายมองเห็นนิ้วของเธอสั่น ดวงตาของเธอไหววูบ ราวกับเธอเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมือถึงขยับไปเอง หญิงบนเตียงอ้าปากหายใจแรง หน้าอกยุบขึ้นลงที ลมหายใจของเธอมีเสียงสั่นเหมือนคนกำลังจะร้องไห้ แต่ไม่มีน้ำตาสักหยดไหลออกมา ชายแต่งตัวดียืนแข็งค้าง สายตาเขาเบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆราวกับเพิ่งเห็นเงาดำที่เกาะอยู่ด้านหลังตัวเอง เงาที่เริ่มเลื้อยสูงขึ้น คล้ายเงามือที่เต็มไปด้วยปลายเล็บยาวแหลม แสงไฟในห้องกระพริบครั้งหนึ่ง เหมือนถูกลมหายใจเย็นจัดพัดผ่าน เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเร็วขึ้นจนเกือบกลายเป็นเสียงยาวเดียว เด็กชายรู้สึกแรงสั่นสะท้านแล่นผ่านเท้า พื้นเย็นจนเหมือนยืนอยู่บนแผ่นน้ำแข็ง เขาขยับถอยไปหนึ่งก้าว แต่ความกลัวไม่ยอมปล่อยให้เขาวิ่งหนี สายตาเขาจับจ้องเข็มพิษที่กำลังเข้าใกล้ผิวหญิงสาว เพียงไม่กี่เซนติเมตร เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น บางอย่างอาจเกิดขึ้นอย่างไม่อาจย้อนกลับได้ เงาดำเลื้อยขึ้นถึงไหล่ของชายคนนั้น ร่างเขาสะดุ้งเฮือก ริมฝีปากเขาสั่น เหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงทั้งหมดถูกกลืนหายโดยความมืดที่เกาะอยู่บนตัวเขา พยาบาลเหมือนถูกสะกด มือเธอค่อยๆดันเข็มลงอีกนิด ของเหลวใสในกระบอกสั่นไหวเบาๆ เหมือนมันเองรู้ว่าถ้าหยดลงไปเพียงครั้งเดียว ความตายจะตามทันที เด็กชายกัดฟัน ลมหายใจหนัก หัวใจเต้นกระแทกซี่โครง เขารู้สึกทุกเส้นประสาทตะโกนให้เขาทำอะไรสักอย่าง แต่ก่อนที่เขาจะขยับ เงาดำหลังชายคนนั้นยืดตัวขึ้นสูงอีกครั้ง ร่างมันสั่นเบาๆ คล้ายกำลังหัวเราะอย่างช้าๆ เสียงต่ำ ลึก และเย็นเหมือนน้ำแข็งที่แตกใต้พื้นโลก ปลายเข็มแตะผิวหญิงสาวแล้ว เพียงแค่เส้นผมบางๆระหว่างเข็มกับผิว เด็กชายตาเบิกกว้าง เขาอ้าปากจะตะโกนอีกครั้ง แต่ในวินาทีนั้นเอง เงาดำขยับรวดเร็วอย่างที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดทำได้ พุ่งผ่านข้างพยาบาล และอะไรบางอย่างเริ่มเปลี่ยนไปในห้องนั้น อย่างเงียบงัน แต่รุนแรงจนกดทับทุกลมหายใจในทันที เงาดำพุ่งผ่านข้างตัวพยาบาล เหมือนควันหนาทึบที่มีชีวิต พุ่งฉี่อากาศจนลมเย็นวาบกระแทกหน้าเด็กชาย พยาบาลสะดุ้งเฮือก มือที่ถือเข็มสั่นจนได้ยินเสียงกระบอกแก้วกระทบกัน ใบหน้าเธอซีดราวกับเลือดไหลออกจากผิวทั้งหมด เข็มยังค้างอยู่ตรงผิวหญิงสาว แต่มือพยาบาลแข็งทื่อ ราวกับถูกตรึงไว้โดยแรงที่มองไม่เห็น ชายแต่งตัวดีเริ่มตัวสั่น ดวงตาของเขาแข็งค้างจ้องไปยังเงาดำที่ตอนนี้ลอยอยู่ตรงกลางห้อง ร่างเขาเหมือนถูกดึงด้วยแรงเฉื่อยบางอย่าง คอเขาเอียงเล็กน้อย เหมือนมีมือเย็นจัดวางอยู่ด้านหลังต้นคอ เสียงฮัมเบาๆ ต่ำ ลากยาวออกมาจากเงานั้น ไม่ใช่เสียงมนุษย์ ไม่ใช่เสียงสัตว์ เหมือนเสียงลมหายใจของบางสิ่งที่แก่เกินกว่าจะเป็นสิ่งใดในโลกนี้ หญิงบนเตียงปล่อยลมหายใจสะดุด กล้ามเนื้อเกร็ง ดวงตาจ้องเงานั้นไม่กระพริบ หัวใจเธอเต้นผิดจังหวะ จนเครื่องวัดชีพจรส่งเสียงเตือนดังขึ้นต่อเนื่อง เด็กชายยกมือขึ้น นิ้วสั่น อยากตะโกนให้ทุกคนวิ่งหนี แต่ลมหายใจเขาติดแน่นในลำคอ เหมือนอากาศในห้องกลายเป็นน้ำหนักที่กดทับปอดของเขา เงาดำค่อยๆบิดตัว เหมือนกำลังสำรวจทีละคน ทีละลมหายใจ ทีละความกลัวในหัวใจของทุกคนในห้อง พยาบาลพยายามหันหน้า แต่คอเธอแข็งไปแล้ว หยดเหงื่อไหลลงขมับ หยดแล้วหยดเล่า ตกลงที่สันเข็มซึ่งยังคงลอยรอเหนือผิวผู้ป่วย ชายแต่งตัวดีเริ่มหายใจแรง เสียงฟืดฟาดดังจากในคอ ราวกับมีบางอย่างกำลังบีบกล่องเสียงของเขาช้าๆลมหายใจสุดท้ายของคนที่ไม่รู้ว่าความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยมาหรือยัง เงาดำขยับใกล้เด็กชาย แค่ไม่กี่นิ้วจากปลายเท้าเขา อุณหภูมิรอบๆตัวเขาตกลงอย่างรวดเร็ว นิ้วเท้าชา ขาแข็ง ทั้งร่างเหมือนจะล้มลง ดวงตาของเงานั้น สองดวงไฟเล็กสีเทาเข้ม เปิดขึ้นช้าๆมองตรงมาที่เด็กชาย เหมือนมันกำลังเลือก เหมือนมันกำลังตัดสิน ว่าใครควรเป็นคนแรก ลมหายใจฟืดฟาดจากชายแต่งตัวดีหยุดลงทันที เงาดำหันกลับไปมองเขา ช้า นิ่ง แน่นอน เด็กชายรับรู้บางอย่างทันที บางอย่างที่ทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นไปเสี้ยววินาที เงานั้นไม่ได้มุ่งไปที่หญิงบนเตียง มันไม่ได้มุ่งไปที่พยาบาล มันไม่ได้มองหาเหยื่อสุ่มๆมันกำลังหาคนที่เกี่ยวข้องกับเข็มพิษนั้นทั้งหมด และมันเจอแล้ว ร่างของชายแต่งตัวดีสั่นแรง เหมือนถูกดึงข้างใน เหมือนมีเงามือมองไม่เห็นกำลังจับหัวใจของเขาไว้ เงาดำขยับตัวอีกครั้ง และสายตาของเด็กชาย เห็นบางสิ่งที่ไม่ควรเห็นในโลกของคนมีชีวิตผิวหนังของชายแต่งตัวดีเริ่มสั่นระริก เหมือนผิวถูกลมเย็นกรีดผ่านจากด้านใน เส้นเลือดตามลำคอปูดขึ้นทีละเส้น เหมือนบางอย่างกำลังไหลย้อนขึ้นมาตามกระดูกสันหลังของเขา ดวงตาเขาเบิกกว้าง ลูกตาสั่นรุนแรง ลมหายใจติดขัด เสียงหอบฮึดฮัดดังเหมือนคนจมน้ำร่างทั้งร่างสั่นจนพื้นโรงพยาบาลสั่นตาม เงาดำค่อยๆลอยขึ้นเหนือหัวเขา เหมือนกำลังคลี่ตัวออก รูปทรงแผ่กว้างราวผ้าคลุมดำขนาดใหญ่ ขอบของมันสั่นไหวเหมือนควัน ไม่มีแขน ไม่มีขา แต่บางช่วงกลับยื่นออกมาคล้ายเล็บแหลมที่กำลังเตรียมแทงเข้าหาเหยื่อ หญิงบนเตียงร้องหายใจแรง ดวงตาสั่นเหมือนจะเป็นลม มือเธอกำผ้าห่มจนเนื้อมือซีดขาว ร่างเกร็งจนเห็นเส้นเอ็นขึ้นตามแขน พยาบาลยืนแข็งทื่อ เข็มในมือยังค้างอยู่ที่เดิม แต่ตอนนี้มือเธอสั่นจนของเหลวในกระบอกไหลเป็นฟอง เหมือนเข็มพิษกำลังตอบสนองต่อเงาดำที่อยู่ในห้อง เด็กชายกำมือแน่น เล็บกดเข้าฝ่ามือจนเจ็บ เขารู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ร่างกายไม่ขยับ เข่าชา เท้าหนักเหมือนติดกับพื้น แสงจากหน้าต่างจางลง เหมือนมีมือมองไม่เห็นปิดทับกระจก ทั้งห้องถูกกลืนด้วยความมืดที่ไม่ใช่ความมืดตามธรรมชาติ ความมืดที่เหมือนมีชีวิต และกำลังหิว เงาดำลดตัวลง เข้าใกล้ใบหน้าชายแต่งตัวดี แสงสีเทาเข้มในดวงตาของมันกระทบกับดวงตาของชายคนนั้น เสียงบางอย่างดังในอากาศ เหมือนเสียงกระดูกแตกเบาๆ ตามด้วยเสียงหายใจขาดห้วงของเหยื่อ ชายคนนั้นพยายามยกมือขึ้น เหมือนอยากผลักอะไรออก แต่ข้อมือของเขาสั่นรุนแรง นิ้วบิดผิดธรรมชาติ เหมือนถูกบังคับด้วยแรงที่เขาไม่อาจต้านได้ หญิงบนเตียงสะดุ้ง เหมือนรู้ความจริงบางอย่าง ความจริงที่ทำให้เธอหันหน้าหนี แม้จะเจ็บจนหายใจลำบากก็ตาม เด็กชายมองทุกอย่างตาค้าง เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกกำลังปิดทับเขา แรงกดอากาศทำให้หูอื้อ ตาลาย แต่หัวใจยังเต้นแรง ยิ่งกว่าเดิม เงาดำโน้มตัวใกล้ชายแต่งตัวดีจนปลายเงาแตะผิวเขา ทันทีที่สัมผัส เสียงกรีดร้องแหลมต่ำดังลั่นทั้งห้อง ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ไม่ใช่เสียงของสัตว์ แต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่กำลังกินบางอย่างที่ไม่มีใครเห็น เด็กชายตัวแข็ง ดวงตาเบิกกว้าง เขาเห็นแล้ว เห็นเต็มตา บางอย่างเริ่มดึงออกมาจากร่างของชายคนนั้น บางอย่างที่ไม่ใช่เลือด ไม่ใช่เนื้อ แต่เป็นเงาอีกชั้นหนึ่ง เหมือนร่างนี้ซ่อนความมืดไว้มาตลอดชีวิต และตอนนี้ ทุกความลับกำลังถูกลากขึ้นมาจากข้างใน พร้อมเสียงกรีดร้องที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับห้องทั้งห้องกำลังสั่นไปพร้อมมัน เงาดำยืดตัวสูงขึ้น ขณะที่บางสิ่งถูกดึงออกมาจากร่างชายแต่งตัวดีช้าๆ เหมือนเส้นควันสีดำที่ถูกฉีกออกจากกระดูก ทว่ามันไม่ใช่ควัน มันขยับได้ ดิ้นได้ และส่งเสียงแหลมต่ำที่ฟังแล้วขนลุกจนถึงไขสันหลัง ชายคนนั้นกระตุกแรง ดวงตากรอกขึ้นจนเห็นแต่สีขาว ริมฝีปากสั่น เสียงหายใจสั้นเหมือนลมหายใจกำลังถูกปล้นไปทีละเฮือก แสงไฟในห้องกระพริบอีกครั้ง ตึกทั้งอาคารสั่นเบาๆ เพดานเหมือนจะหายใจตามเงาดำนั้น ลมหายใจหนัก ช้า แต่เต็มไปด้วยความโกรธ และความหิว หญิงบนเตียงร้องสะอื้นในลำคอ ร่างเธอหดตัวหนี ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างที่สุด เธอเห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า และรู้ทันทีว่า มันไม่ได้ต้องการชายคนนั้นเพียงคนเดียว พยาบาลตัวแข็ง เข็มในมือใกล้หลุดจากนิ้ว ดวงตาเธอสั่นไหว เหมือนเริ่มจำอะไรบางอย่างได้ บางอย่างที่ทำให้เธอหน้าซีดยิ่งกว่าเดิม เด็กชายยืนมองทุกอย่าง ความกลัวบีบรัดหน้าอกจนแทบหายใจไม่ออก แต่ดวงตาของเขากลับไม่ยอมหลบ ไม่ยอมกระพริบ แม้จะเจ็บจนร้อนเผา เงาดำลากเงาชั้นในออกมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว มันยาว บิดงอ เต็มไปด้วยรูปร่างคล้ายมือเล็กๆมากมาย ยื่นออกมาคล้ายจะคว้าอะไรสักอย่าง หรืออาจจะกำลังคว้าเขาเอง เสียงกรีดร้องของชายแต่งตัวดีเริ่มแผ่ว เสียงแผ่วที่เต็มไปด้วยความเจ็บแบบคนที่กำลังสูญเสียทุกสิ่ง แม้แต่สิ่งที่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในตัวเอง ทันใดนั้น เงาดำสะบัดตัวแรง ส่วนที่มันกำลังดึงออกมาแตกกระจายเป็นเส้นควันหลายสาย วิ่งไปทั่วห้อง เหมือนสัตว์นับร้อยตัวถูกปล่อยออกมาในพริบตา เด็กชายเบิกตา ลมหายใจติดขัด เส้นควันจำนวนหนึ่งพุ่งตรงมาหาเขา เสียงแหลมเฉียดหูเหมือนกระซิบของคนหลายสิบคนพร้อมกัน หญิงบนเตียงกรีดร้องอย่างสุดเสียง พยาบาลถอยหลังชนผนัง มือสะบัดทำให้เข็มพิษหลุดจากนิ้ว ตกบนพื้นดังแผ่วเบาแต่ก้องสะท้อนไปทั่วห้องเหมือนเสียงระเบิด เส้นควันดำจำนวนมากเริ่มลอยรวมตัวอีกครั้ง รวมกันเป็นรูปร่างใหม่ สูงกว่าเดิม หนากว่าเดิม รูปทรงคล้ายเงาของคน แต่ผิดสัดส่วน ยาวเกินไป บิดเกินไป เหมือนเป็นเงาของมนุษย์ที่ถูกฉีกและแพร่กระจายแล้วประกอบกลับผิดรูป เด็กชายถอยหลังจนหลังติดผนัง ลมหายใจหอบแรง หัวใจเต้นเร็วเหมือนจะขาด เงานั้นหันมาช้าๆ คอของมันยืดออกอย่างผิดธรรมชาติ ดวงตาสีเทาเข้มสองดวงเปิดกว้าง จ้องตรงมาที่เขา ราวกับมันเพิ่งค้นพบบุคคลที่มันตามหามานาน มันขยับปาก ไม่มีเสียง แต่เด็กชายได้ยิน ได้ยินชัดเจน ในหัวเขา เสียงคำหนึ่ง คำเดียว ที่ทำให้เลือดในตัวเขาเย็นลงทันที เด็กคนนั้น รู้เด็กชายตัวแข็งทื่อ คำที่ดังขึ้นในหัวนั้นเหมือนมีน้ำหนักกดทับลงบนกระดูกสันหลัง หนักพอที่จะทำให้เขาแทบทรุดลงกับพื้น เขาพยายามหายใจ แต่ลมหายใจกลับสั้นและติดขัด เหมือนอากาศทุกส่วนในห้องถูกดูดออกไปโดยเงาดำนั้น ดวงตาสีเทาเข้มของเงาค่อยๆเรืองแสงขึ้น สว่างขึ้นทีละนิด ราวกับมันดีใจ ราวกับมันพอใจที่เจอเขา หญิงบนเตียงสั่นสะท้าน เธอยกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงในหัวไม่หยุด เสียงกรีดร้องของชายแต่งตัวดียังดังสะท้อนในความทรงจำ ความมืดที่แตกตัวจากเขายังคงหมุนวนอยู่รอบห้อง เหมือนฝูงแมลงที่หิวกระหาย พยาบาลค่อยๆทรุดเข่าลงกับพื้น น้ำตาไหล มือสั่นจนวางไม่เป็นที่ เธอพยายามพึมพำบางอย่าง เหมือนคำขอร้อง เหมือนคำสวด แต่ไร้พลังจนแทบไม่มีเสียงหลุดออกมา เงามืดเข้ามาใกล้เด็กชายอีกก้าว ทุกครั้งที่มันขยับ พื้นสั่นเหมือนมีอะไรหนักๆเดินอยู่ใต้พื้นโรงพยาบาล อากาศเย็นลงจนไอขาวลอยออกจากปากเด็กชายทุกครั้งที่เขาหายใจ เขาถอยไม่ได้ ผนังเย็นเฉียบติดอยู่ด้านหลัง เหมือนจะผลักเขาเข้าไปลึกกว่านั้น ราวกับทั้งอาคารกำลังบังคับให้เขาอยู่ต่อหน้าสิ่งนี้ เงาดำโน้มใบหน้าลงต่ำ จนดวงตาสีเทาเข้มแทบชิดกับสายตาเขา กลิ่นเย็นจัดลอยออกมาจากมัน เหมือนกลิ่นของดินลึกใต้หลุมศพ กลิ่นที่ทำให้ท้องไส้เขาบิดเกร็ง ดวงตาของเงากระพริบหนึ่งครั้ง แล้วเด็กชายได้ยินเสียงอีกประโยคในหัว ดัง ชัด เหมือนฟ้าผ่าใส่กะโหลก เจ้าปกป้องเธอ เหมือนที่มันเคยทำ เด็กชายหายใจสะดุด สมองเขาเหมือนถูกทิ่มด้วยภาพบางอย่าง ภาพที่ผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว หญิงบนเตียง ชายแต่งตัวดี เข็มในมือพยาบาล และเงาดั้งเดิมที่ซ่อนอยู่ในตัวชายคนนั้น ความจริงบางอย่างกำลังค่อยๆเปิดออก เหมือนมีมือมองไม่เห็นดึงผ้าม่านที่ปิดทับความลับออกทีละชั้น หญิงบนเตียงร้องเสียงหลง ร่างเธอสั่นจนเตียงขยับไปทั้งตัว เงาดำหันไปเพียงเล็กน้อย และเด็กชายรู้สึกถึงแรงกดมหาศาลผลักใส่เขา หัวใจเต้นแรง ร่างเขาสั่นทั้งตัว นิ้วเริ่มชา ขาแทบล้ม เพราะเขาเริ่มเข้าใจบางอย่าง บางอย่างที่ไม่ควรเข้าใจ แต่มันชัดเจนเหลือเกิน ชายแต่งตัวดีไม่ใช่เหยื่อ พยาบาลไม่ใช่เพียงคนถือเข็มพิษ หญิงบนเตียงไม่ใช่แค่ผู้ป่วย และเงาตรงหน้านี้ มันไม่ได้มาโดยบังเอิญ มันมาเพราะเขา เพราะเด็กชาย เพราะสิ่งที่เขาเคยเห็น หรือสิ่งที่เขาเคยทำ เงาดำนั้นโน้มตัวใกล้จนปลายเงาแทบแตะผิวแก้มเขา และเสียงสุดท้ายที่ดังในหัวเขาทำให้เลือดในกายเขาเย็นลงจนเหมือนหยุดไหล เจ้าคือคนสุดท้าย ที่ความจริงยังไม่ได้เอาไป เงาดำหยุดนิ่งตรงหน้าเด็กชาย ดวงตาสีเทาเข้มค่อยๆหรี่ลง ราวกับกำลังตัดสินใจครั้งสุดท้าย อากาศในห้องเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อย เหมือนแรงที่บีบคั้นทุกอย่างตลอดเวลานั้น เริ่มคลายตัวลงทีละชั้น ทินลมหายใจ ชายแต่งตัวดีที่ทรุดตัวอยู่กับพื้น เงาดำที่เคยเกาะตามร่างค่อยๆหลุดหายไป เหมือนหมึกถูกละลายน้ำ ปล่อยให้เขากลับมาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา อ่อนแรง สั่นกลัว แต่ยังมีชีวิต พยาบาลค่อยๆตั้งสติ เธอมองเข็มพิษบนพื้น แล้วหันมามองเด็กชาย ดวงตาที่เคยหลบเลี่ยงเต็มไปด้วยความสำนึก ความจริงบางอย่างที่เธอเองก็ไม่กล้าหนีอีกต่อไป หญิงบนเตียงค่อยๆหายใจสม่ำเสมอ รอยช้ำบนหน้าเธอยังอยู่ แต่ความหวาดกลัวค่อยๆจางลง เมื่อเงาดำนั้นหันกลับไปมองเธอครั้งสุดท้าย และไม่ได้เข้าใกล้เธออีก เด็กชายยืนนิ่ง เหงื่อซึมทั่วตัว หัวใจที่เต้นแรงเริ่มสงบลง เขามองเงาดำนั้น ไม่ใช่ด้วยความกลัวอีกแล้ว แต่ด้วยความเข้าใจที่เกิดขึ้นท่ามกลางทุกสิ่งที่เขาเพิ่งผ่าน เงาดำค่อยๆถอยออกไป รูปร่างสูงใหญ่ของมันลดลง แผ่กระจายเป็นควันบางๆ ลอยผ่านหน้าต่างที่แง้มอยู่ เหมือนมันเลือกปล่อย เลือกจากไป ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ แต่เพราะเด็กชายยืนหยัดอยู่ตรงนั้น กล้าพอที่จะยอมรับความจริง ในแบบที่ไม่มีใครทำได้ เมื่อเงาดำจางหายไปจนหมด ห้องทั้งห้องกลับมาดว่างอีกครั้ง แสงอาทิตย์ยามเย็นอุ่นขึ้น อากาศกลับมาเป็นของมนุษย์ ไม่ใช่ของสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจ เด็กชายก็มองมือของตัวเอง ยังสั่น แต่มั่นคงขึ้นกว่าเดิม หญิงบนเตียงส่งยิ้มอ่อนแรงให้เขา พยาบาลยกมือทาบอก เหมือนขอบคุณที่เขาเข้ามาในวินาทีสุดท้าย ชายแต่งตัวดีหลบตา แต่หยดน้ำตาที่ไหลลงมาบอกทุกอย่างแทนคำพูด เด็กชายเงยหน้าขึ้น เดินออกจากห้อง ผ่านประตูที่เคยเต็มไปด้วยความมืด สู่ทางเดินที่เริ่มมีแสงส่อง และในความเงียบนั้น เขารู้เพียงอย่างเดียว เขาไม่ได้ช่วยแค่ชีวิตหญิงคนหนึ่ง เขาได้ช่วยเปิดเผยความจริง ที่มนุษย์ทุกคนในห้องพยายามหลบซ่อนมานาน เมื่อประตูปิดลง เสียงเดียวที่ยังดังก้องอยู่ในหัวเขา ไม่ใช่เสียงของความมืด แต่เป็นเสียงของหัวใจเขาเอง ที่เต้นอย่างมั่นคง เพราะเขารู้แล้วว่า แม้จะเป็นเพียงเด็กชายยากจน เขาก็สามารถยืนหยัดต่อหน้าสิ่งที่น่ากลัวที่สุด และเลือกปกป้องชีวิตคนหนึ่ง ด้วยหัวใจที่ใสสะอาดกว่าใครทั้งหมด เรื่องราวจบลงที่ตรงนั้น อย่างเรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง และทิ้งรอยประทับในหัวใจของทุกคน ที่ได้เห็นเด็กชายตัวเล็กคนนั้น ชนะความมืด ด้วยความกล้าหาญของแสงเล็กๆในตัวเขาเอง